สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่า
ครับ วันนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านระบอเส้นขั้นครับพี่น้องครับเข้ามามาตามโค้งสุดท้ายวินาทีสุดท้ายของอาจารย์แซม
อืม
กอแก้วนะครับพี่น้องครับอาจจะมาอ่าให้อาจารย์เล่าอ่ามีแนวทางอย่างไรเนี่ยครับผม
อ่า ก็เมื่อเช้าเนาะอาจารย์นั่งสมาธิโค้งสุดท้ายของอาจารย์เลยที่อาจารย์แนมเห็น
ครับ
ก็งวดนี้เนาะประจำวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ที่อาจารย์เห็นเลยก็คือเม็ดเดียวก็คือ เก้าหนึ่งแปดเก้าแปดห้นึ่ง
โอ งามมากเลยครับ
สามตัวเลยแล้วก็ตัดให้แล้ว ตอนนี้อาจารย์ตัดให้แล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ค่อนข้าง เห็นตัวเลขนี้เยอะ
ครับผม
โค้งสุดท้ายของอาจารย์ก็คือเม็ดเดียวก็คือ เก้าหนึ่งแปด
อืม
อ่า สามตัวเม็ดเดียวก็คือ เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง
ครับ
อืม มือนี้มือสุดท้ายแล้ว มือตัดสิน
ตัดสินเนาะอาจารย์เนาะ
ตัดสินความแม่นว่าไผสิแม่นไผบ่แม่นแค่นั้นละ
ครับ
แต่เลขก็เป็นแนวทางเนาะบ่าวเชียงคาน
ครับผม
ครับ
วิธีสมัครก็คือมันเป็นแนวทางให้การสนับสนุนการเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ครับ
อาจารย์ก็ให้เป็นแค่แนวทาง ก็คือแนวทางของอาจารย์ก็คือให้เป็นเพียงแนวทาง มื้อนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาหลาย มาถาโค้งสุดท้ายกับอาจารย์ อาจารย์ก็ให้เม็ดเดียว เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็ตัดให้แล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
อืม ก็ลูกศิษย์ลูกหาคนใดที่ไปเล่นหรือว่าอยากไปเสี่ยงโชค อยากไปเสี่ยงลาภที่เบิ่งคลิปนี้อยู่
ครับ
ก็เห็นแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์ อ่า ซอยกัน แล้วก็กดซับสไครบ์เนาะ
ครับ
อืม แล้วก็มื้อนี้ให้ร่ำให้รวย อาจารย์ก็ให้เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง อ่ะ เบิ่งเบิ่งบัดนี้
ครับครับ
อ่ะ นี่เนาะ อืม
นี่ครับพี่น้องครับแคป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 เลยครับพี่น้องครับ
เห็นยัง
เอฟ ซี ครับพี่น้องแคปแคปแคป
อืม เห็นแล้วบ่
โค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมนะครับประจำงวดวันที่สิบหก
โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้บ่เหลืออีหยังแล้วเด้นี่
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องครับ เก้าแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งแปด
อ่า
แล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เก้าแปดแปดเก้า แล้วหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับพี่น้องเม็ดเดียวพี่น้อง
อืม เม็ดเดียวรวยทั้งแผ่นดิน
รวยทั้งแผ่นดินรวยทั้งโลกเนาะอาจารย์เนาะ
อ่ารวยทั้งดาวอังคาร
ครับผม
อ่า
ครับหลังจากอาจารย์สิมีสิมีวินาทีสุดท้ายบ่อาจารย์หึหึเบิดแค่นี้
บ่บ่มี บ่มี หมดแค่นี้มื้อนี้
เบิดแค่นี้บ่มีแน่นอนอีกเนาะ
บ่มีแล้ว ให้เป็นโค้งสุดท้าย ตัว อันนี้
รอบเดียวเนาะ
รอบเดียวโค้งสุดท้าย เม็ดเดียว
เม็ดเดียวรอบเดียว
เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง
อืม
ครับ
เม็ดเดียวสองตัว หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วก็เก้าแปดแปดเก้า
ครับคืออาจารย์ได้มาจากไหนนะครับมันเป็นเป็น
อ่า นั่งสมาธิแต่เช้า
โอ้นั่งสมาธิทดสอบเนาะ
แม่น ขึ้นมาเลย เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง
โอ
เม็ดเดียว
้
เก้าหนึ่งแปด เฮ็ดเอา ทำเอา
ครับ
ไม่มีวินาทีสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ไม่มี นี่แหละวินาทีสุดท้ายนี่แหละ
ไม่มี
ครับ
วินาทีสุดท้ายคือตัวนี้
นี่แหละวินาทีสุดท้าย พาไปเฮ็ดกันเอา
เม็ดเดียวตัวนี้ครับพี่น้อง
เม็ดเดียวนี่แหละ
ครับ
พาไปเฮ็ดกันเอา
ตัววินาทีสุดท้ายนี่มันเป็นขึ้นมาคือตอนเจ็ดเก้าบ่อาจารย์
แม่น
เดี๋ยวเดียวกันเลยบ่ครับมันจังได
มันขึ้นมาเก้าแปดหนึ่งเลยสามตัวเลยเก้าหนึ่งแปดเลย
โอ
ขึ้นมาเก้าหนึ่งแปด
้ ขึ้นมาเก้าหนึ่งแปดแล้วพี่น้องครับ
แต่ตัวนี้อาจารย์มาตัดให้ซื่อ
โอ้ข้างล่าง
มันก็มาตรงกันเลยที่อาจารย์ในชุดแรกเลย
แปดเก้าเก้าแปด
เก้าแปดแปดเก้าที่อาจารย์เน้นอยู่แล้วอาจารย์มักอยู่แล้วเก้าแปดแปดเก้าตัวนี้แต่ว่ามันขึ้นมาเลยเก้าแปดหนึ่ง
อื ม โอ้แดงจึงครึ่งแล้วเนาะอาจารย์
เก้าแปดหนึ่ง
แดงจึงครึ่งเลยเก้าแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่ง
โอ้แดงจึงครึ่งครับพี่น้องครับ
อืม
พี่น้องรีบหาไปซื้อด่วนเลยพี่น้อง
อืมไม่แดงจึงครึ่งเลย อืม
หาด่วนครับ
หวยรัฐบาลไทยเนาะเราหาไปอาจารย์ก็เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันที่สิบหกมีนาคม
แมนมือนี่ละ เป็นแนวทางเพื่อการเสี่ยงโชค
ครับ หวยรัฐบาลไทยเนาะอาจารย์เนาะ
แมนรัฐบาลไทย
ครับ
เลขอาจารย์ฝันว่าเขย่าไฮโลหกหาสามมันไปออกธกสแล้ว
อาจารย์ โอ้ออกธกสเรียบร้อยพี่น้องสามตัว
สามตัวเลย อืม
ตัวตัวใดครับอาจารย์สามตัวเนี่ย
หกห้าสาม
หกกับสามเต็มลำเลย
เต็มลำเลย
โอ
ไปออกธกสแล้วที่อาจารย์ฝัน
้
เลขเขย่าไฮโลไปออกธกสแล้วสามตัวเลย
ครับ
อืม
อ่า
แล้ว
อาจารย์ว่านี่แหละ
<laughs> อาจารย์ตบใส่แล้วพี่น้อง
เออ
มั่นใจแง่ครับพี่ตบแง่มั่นใจแง่ครับพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องเด้อเปล่าเด้อ
บ่ายสี่โมงหูกัน
บ่ายสี่โมง
อ่า
อาจารย์สิได้ฟ้อนรำอีกว่าอาจารย์มีการบนกันอะไรบ้างไหมครับอาจารย์งวดนี้
มีถ้าเกิดว่าหวยวันนี้ออกตามในกระดานนี่ที่อาจารย์บอกไว้ แล้วก็ก่อนวันที่ วันที่จะได้มื้อนี้วันที่สิบหกเนาะ
ครับผม
สิบหก ประมาณอาจารย์จะมี พิธีการ อ่าเหมือนกับว่า ครูบาอาจารย์
ครับ
ประมาณช่วงวันที่ยี่สิบห้า
จะผ่านเดือนนี้บ่ครับ
แมน
ครับ
ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ครับผมอาจารย์ครับ
ถ้าเกิดออกนะ
ครับ
ก็สิจัดชุดในประมาณวันที่ยี่สิบห้า
ครับผม
อ่าวันที่ยี่สิบห้า อาจารย์ก็สิจัดวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบห้ามีนาคม
ครับผม
จัดวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมวันที่ยี่สิบหกมีนาคม
ครับ
ถ้าออกเลขเลยนะใครที่จะเป็นเจ้าภาพหรืออยากเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ก็ให้อาจารย์กสิเดียสิให้ประกาศอีกที่หนึ่ง
โอ้
ให้ถ้าเลขออกตามนี้
ครับ
แล้วแต่ความศรัทธาเนาะกับของลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ก็จะมีพิธีการแก้บน
แก้บน
อ่า
เคยเห็นผมเห็นอาจารย์โพสต์อยู่ว่าเกี่ยวกับหมอลำนี่จังไดครับอาจารย์
หมอลำคณะใหญ่
เออนะครับตอนนี้สิไปแก้บนเลยแม่นบ่อาจารย์ที่ว่าจะออกตัวนี้แม่นบ่
แม่นก่อนสิเข้าหน้าฝนก็สิเอามา
อืม
แก้บนปู่หมอลำคณะใหญ่เลย
โอ้คณะใหญ่เลย ครับ
อืม
ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะอาจารย์เนาะ
มีทั้ง หมอลำมีทั้งรถแห่
โอ้
จ้างมาหมดมื้อนั้น
ครับ อาจารย์มีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์เนาะ
มีความมั่นใจ ถามว่ามั่นใจไหมอาจารย์ก็เห็นมันเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
ครับ
ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มันก็ในใจมันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แล้วแต่พิจารณาการเล่นของแต่ลูกศิษย์เนาะทุกคน
ครับผม
ครับ
ที่มีที่มาเล่นเฮาก็แล้วแต่สิพิจารณาเอา
ครับ ครับผม
อืม บางงวดวันนึงอาจารย์ก็ให้เจ็ดเก้าโค้งสุดท้ายบางคนก็เห็นบางคนก็บ่เห็น
แม่นครับ
แต่งวดนี้อาจารย์ก็ฝากให้พิจารณาสามตัวเม็ดเดียวก็คือเก้าหนึ่งแปดแม่นบ่
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งเนาะ
เก้าหนึ่งแปดเลขงามเด้
เก้าหนึ่งแปดได้ไปน้อง
โอ้งามแรงครับอาจารย์
งามบ่
เด็กงาม
งามแรง
งามแม่งครับ
อืมอาจารย์ก็ตัดให้แล้วก็มีหนึ่งแปดมีเก้าแปดมีหนึ่งเก้า
ครับ
เนาะตัดให้แล้วโค้งสุดท้ายมื้อนี้
ครับผม
ขาดเชือกเลยเด้มื้อนี้
อืมเบิ่งอาจารย์เขียนให้แดงจึ่งครึ่งเลยครับพี่น้องครับ
ขาดเสียงเลย
ถ้าเป็นมวยเขาก็เอิ้นมวยอันขาดเชือกเลยล่ะ
ขาดเสือกยกหาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นวินาทีสุดท้ายเลยล่ะ
วินาทีสุดท้ายถึกมัดถึกถึกเข่าล่ะ
เออมันสิหลอดเสียงระฆังวะ
สิรอสิละกังเอาค่อยเราลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ โอ
มันสิล้มมว้ยวะ
ครับ เก้าหนึ่งแปด อาจารย์มั่นใจแห้งครับพี่น้องครับงวดนี้
นั่งสมาธิขึ้นมาแบบเจ็ดเก่างวดก่อนเด้อพี่น้อง
แม่นขึ้นมาเลยเก้าแปดหนึ่งนี่เก้าหนึ่งแปด
เป็นสีแดงบ่ครับอาจารย์
ขึ้นมาเลย
สีแดงเลย
แดงจึ่งครึ่งเลยเนาะอาจารย์เนาะ
จึงคือเลย
โอ
ฝากเป็น้พิจารณา
พิจารณาเนาะครับเนาะ
ลูกศิษย์ลูกหาก็มาหลายมาเพิ่นมาถาโค้งสุดท้ายก็นั่งอยู่
แม่นมามามาถ่ายของสุดท้ายหลายเนาะอาจารย์เนาะ
นี่ก็มาซื้อเอาอยู่นี่เห็นบ่มันมาก็มีแต่จังซี่ล่ะเออมีแต่ซุ่มบ้าเลขฮะ
อืม <laughs> มันก็เป็นทางทางเลือกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นซุ่มบ้าเลขบ้าหวย
ทางเลือกสำหรับคน คนเบื้องหลังเราเนาะ
อ่า
ครับ
เบิ่งแล้วก็
อ่า
แล้ว
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเฮา
ความฝันอาจารย์มีมีมีความฝันเพิ่มเติมบ่อาจารย์
ความฝันกับฝันว่าเล่นไฮโลแล้วไฮโลหกห้าสาม
อืม ตัวนั้นเป็นเป็น
มันไปออกธกสแล้ว
เป็นตัวกันได้บ่อาจารย์
ต้องการก็ได้แล้วแต่สิซื้อก็ซื้อไปตัว
อืม ได้เนาะ
ได้ก็ได้
โอ้ แต่ออกไปหกห้าสามเต็มลำของอาจารย์
แต่มันออกไปแล้วธกสสามตัวน่ะ
โอ
แต่เฮาแต่อาจารย์ก็ทำมันเน้นก็เน้นเก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเก้า
้
เก้าหนึ่งแปดเน้นเลยอาจารย์ว่า
แปดแปดเก้า
ครับเน้นเน้นเม็ดเดียวครับอาจารย์ครับ
เน้นเม็ดเดียว
เม็ดเดียวรวยทั้งแผ่นดิน
โอ้ตั้งเป็นเดียว
เก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่ง
อื
เม็ดเดียวอืม
ม ครับนี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์เนาะ
ให้มาเด้อปู่เอ้ยครูบาอาจารย์เอาสวงให้มา
แม่น ปู่สวงเฮาเนาะ ให้โชคใส่เนาะอาจารย์เนาะ
อืม ให้สุกใส่เม็ดจับเม็ดใส่สุกอ่าให้มันออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าแปดแปดเก้า
อืม มัดไว้เลย
ถ้าออกเก้าแปด
เออเก้าแปด
อย่าว่าแต่หมอลำเลยหลวงปู่เอ้ยว่า
โอ้
อ่าไม่พัชรีก็มาได้
มาได้ถ้าว่าออกเก้าแปดนี่บ่อาจารย์
เออ
โอ้ พี่น้องก็พิจารณาเนาะอาจารย์เนาะ
เสียวจะจาว่าหมอลำก็จะเอาคณะใหญ่
ใหญ่เลย
แต่ว่าส่วนแต่ว่ารถนี่แห่สิเอากระตึม
โอ้ กันเต็มเลย
จัดเลยสองคืนเลย
โอ้
อ่าสองคืนซ้อนเลยคืนแรกนี่เป็นรถแห่
ครับ
คืนวันที่ยี่สิบห้าเป็นรถแห่คืนวันที่ยี่สิบหกเป็นหมอลำอืม
โอ้คณะใหญ่เลย
คณะใหญ่เลยสองวันซ้อนเลย
โอ้ ดังแล้วอาจารย์ในปัตตานี
อ่าจัดมันซ้อมมือสองคืน
<laughs> ชอบคือสองคืนเลย
อ่า
ครับ อ่าโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาแนะนำแนวทางเนาะ
อ่าไปพาไปจัดการ
ให้กับเอฟซี
สีแล้วสิบ่ท่าน
อืม ครับพี่น้อง
ก็เอาอีกเท่านึงอย่างตัวใดบ่เห็น
อ่ากับพี่น้องอ่าให้อาจารย์
อ่าเด้อตามนี้เด้อ
อาจารย์อาจารย์สรุปให้เลยครับอาจารย์
ตามนี้
เม็ดเดียวรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เม็ดเดียว เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง สองตัวได้แก่ แปดหนึ่ง เก้าแปด แล้วก็ หนึ่งเก้า
เม็ด
เฮ็
ครับ
เดียวเลยเด้อพี่น้อง
ดกันเอาเอง
อ่าพี่น้องเฮา
เม็ดเดียว เก้าหนึ่งแปด
มีเดียวกันหนึ่งเปียดครับโอเคขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
อืม อืมโอเค
พี่น้องเห็นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็
อ่าไปเห็นกัน
เพจอาจารย์เนาะเพจอาจารย์ นะครับจะมี
เอา ไปทางนอกว่าจ้ะ
อ่าได้